สวัสดีครับ เด็กหงส์ออนทัวร์ ความสุขอยู่ที่การเดินทาง มื้อนี้เฮาสิพามาเที่ยวครับ หาดน้ำใสครับ อยู่สัตหีบครับผม อยู่ไอ้หม่องทหารเรือครับ ใน หยัง ตรงกอง ผมก็บอกบ่ถืกคือกัน มันสิเป็นค่ายทหารนะครับ ค่ายของไอ้นาวิกครับ นาวิกโยธิน ค่ายทหารนี่แหละ ทหารเรือนี่แหละครับผมเนี่ย สิเป็นหาดน้ำใสครับ เราต้องเข้ามาแลกบัตรครับ บ่ได้เสียเงินดอก ครับ มีลานจอดรถ นี่ครับ ทะเล ชายหาดก็สิประมาณ เดี๋ยวบรรยากาศ ถ่ายเบิ่งคร่าวๆครับ รอบๆ
สวัสดีค่ะ เด็กหงส์ออนทัวร์ ความสุขอยู่ที่การเดินทาง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ประมาณนี้ เข้ามาในค่ายแล้วครับ สิมีลานจอดรถแล้วก็เสียค่าสองแถวนั่งเข้ามาอีกคนละ 15 บาทครับผม ประมาณนี้ นี่ครับ ชื่อหาดเพิ่น ก็น้ำใสสมชื่อบ่ ผมก็บ่รู้กัน มาครั้งแรก เด็กหงส์สิพามาเที่ยวครับ นี่ครับ ชื่อหาดสัตหีบ หาดน้ำใส ไป เด็กหงส์สิพาย่างไป เราเบิ่งว่าคนมาเที่ยวหลายบ่ อากาศเย็นสบายครับ โอ้ ลมแฮงครับ ลมแฮง ได้ยินเสียงบ่บุ เดี๋ยว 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 นี่ครับ เด็กหงส์สิพาย่างเบิ่งทะเลนิดนึงครับผม เบิ่งบรรยากาศ คนหลายอยู่ ประมาณนี้ครับ คนมาวันหยุด คนอาจสิหลายนิดนึง เดี๋ยวพาย่างไปตามชายหาดจักหน่อย ให้เบิ่งคน บรรยากาศคนหลายอยู่ครับ สิประมาณนี้ นี่ครับ ก็สิประมาณนี้ครับ เบิ่งคน คนเล่นน้ำทะเลครับ เด็กน้อยมักแท้เด้นะ เพราะว่าเด็กน้อยว่าผู้ใหญ่เหรอวะครับ นะครับ สิประมาณนี้ มันคร่าวๆครับ เป็นชื่อหาด หาดน้ำใสครับ ประมาณนี้ พาย่างเลาะชายหาดจักหน่อยครับ นี่ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากเที่ยว เป็นทะเลครับ ชายหาด นี่ครับก็สิประมาณนี้ นี่ครับเด็กหงส์ ว่างครับเมื่อนี้ เดี๋ยวพามาเที่ยวทะเลครับผม ทั้งหมดบรรยากาศ ตามชายหาดนิดนึงครับ จริงๆมันต้องมายามแมลงเนาะ นะครับประมาณนี้ เบิ่งคนเล่นน้ำโอ้สิมีเกาะ กลางอยู่คนนะครับ มีเกาะ หนึ่งอยู่คนพ่อลูกเขาให้ข้ามไปเล่นบุ นี่นะครับ ตัวนี้สิเป็นซื้อหาดน้ำใสด้วยครับ ดู สัตหีบครับผม คนหลายอยู่ครับ คนพาลูกเล็กเด็กแดงมาเล่นน้ำหลายอยู่ คนหลาย คล้ายๆ บางแสนแหละแต่ว่าน้ำที่ใสอีหลีปะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ้งน้ำครับ น้ำมันที่ใสครับ นี่ นะขึ้นมาครับ นี่ครับเบิ้งขึ้นมา น้ำที่ใส เห็นปะ นี่ครับขึ้นมาน้ำที่ใส เห็นปะครับ น้ำใส ใสสมซื่อ นะครับน้ำใสสมซื่อ ประมาณนี้ น้ำใสสมซื่อครับ สมซื่ออีหลี ย่างเด็ดย่างไปทั้งคุณเบิ้งคุณ โอเคปะ คนหลายอยู่ มันต้องเอาสาดครับ เอาสาดเอา เก้าอี้มานั่งครับเอาโต๊ะเอาหยังจะมานั่ง ปิกนิกกันได้อยู่ครับนะ แต่ว่าเขาน่าจะบ่มีหมองให้กางเต็นท์มั้งครับกางเต็นท์บ่ได้ ครับก็สิประมาณนี้ เขามีเรือให้เจ้าขี่ไปบ่รู้คือกัน นะครับตามชายหาด บรรยากาศ ครับ ถือว่าแต่ว่าคนก็ พอมีอยู่ คนมากเขาจะนั่งหลบอยู่ในห้อง ฮ้อนแดดกัน เดี๋ยวไปหาหมองนั่งก่อน หาหมองนั่งก่อนครับ น้ำใสสมซื่อแท้ครับผม นี่ครับ บรรยากาศให้เบิ่งครับทะเลครับ เด็กหงส์พามาเที่ยวทะเล ประมาณนี้ครับ คนก็ หลายอยู่ครับ น้ำใส เบิ่งน้ำครับน้ำใสแท้ปะ นี่ คลื่น ผู้ใดบ่เคยมาก็ลองมาเที่ยวเบิ่งเด้อครับผม คันเคยมาแล้วก็บ่ว่ากันครับผม นี่ครับทะเล บรรยากาศ หน้าฮ้อนก็นี่แหละเที่ยวทะเลครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เด็กหงส์ออนทัวร์ความสุขอยู่ที่การเดินทาง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ